ใครกลัวความสูงเนี่ยบอกไว้เลยว่าระวังหนังเรื่องนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ The Walk สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่กำกับโดยผู้กำกับ Robert Zemeckis ครับถ้าเกิดบอกแค่ชื่อเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมว่าคนนี้เป็นใครแต่ถ้าบอกผลงานที่เขาเคยกำกับเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักเกือบทุกคนเลยก็อย่างเช่น Back to the Future Forrest Gump Castaway รวมถึงหนังที่เพิ่งเข้าไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้อย่างเช่นเรื่อง Flight นั่นเอง แน่นอนว่าพูดไปเนี่ยก็เป็นหนังระดับเทพๆเจ๋งๆขึ้นหิ้งทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เราก็หวังได้เลยว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีดีบ้างแหละถูกปะสำหรับตัวพล็อตเรื่องของหนังเรื่อง The Walk นะครับง่ายๆก็คือเป็นเรื่องราวชีวิตของผู้ชายชาวฝรั่งเศสอยู่คนหนึ่งครับซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมไม่มีความสามารถที่จะอ่านชื่อเขาได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นผมก็จะขึ้นไว้ตรงนี้นะฮะ นั่นแหละคือคนนี้มีความสามารถพิเศษในด้านของการไต่ลวดมากเลยนะครับคือผมพูดเป็นภาษาไทยไม่ถูกอะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า High wire walking คือมันเหมือนกับที่เราเห็นในละครสัตว์อะครับที่แบบเป็นขึงลวดอยู่ในที่สูงๆแล้วก็เดินแล้วก็แบบถือไม้ทรงตัวอะไรอย่างนั้นอะเออคือคนนี้เขาเก่งมากๆแล้วเขามีความฝันอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำให้ได้ก็คือการไปขึงลวดเนี้ยระหว่างตึก World Trade Center ในช่วงปี เจ็ดสิบ ซึ่งตอนนั้นอะตึกมันยังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำนะครับก็เหมือนกับว่าไปแสดงแบบผิดกฎหมายเลยนะต่อหน้าผู้คน New York ก็เรียกว่าหนังเรื่องนี้ก็โชว์ให้เราได้เห็นนะครับว่าการแสดงครั้งนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมีแรงบันดาลใจอะไรยังไงบ้าง พูดถึงในส่วนของบทของหนังเรื่อง The Walk นะครับผมมองว่าทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียวสำหรับหนังที่สร้างขึ้นมาจากชีวิตจริงคือแน่นอนว่าพอมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเราก็พอจะเดา scope ของเรื่องราวอะไรอย่างนี้ได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละเพราะฉะนั้นการจะทำบทให้น่าสนใจได้ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับบทของหนังเรื่องนี้ผมมองว่ามันแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันก็คือเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระเอกนางเอกเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอะไรอย่างนี้ส่วนที่สองเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นเรื่องการลักลอบนู่นนี่นั่นเพราะว่าแน่นอนว่าการกระทำครั้งนี้มันผิดกฎหมายถูกไหมก็คือเหมือนกับต้องมีการวางแผนมีการคิดค้นมีการรวบรวมอุปกรณ์อะไรเงี้ยและส่วนที่สามก็คือเป็นส่วนของการไต่ลวดจริงๆนั่นเองแน่นอนว่านี่มันก็ไม่เหมือน spoil นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้ดู trailer เนี่ยก็น่าจะพอเดาได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้างก็เรียกว่าเป็นตามนั้นแหละครับไม่มีอะไรให้เราแบบต้องเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่แต่ถึงแม้ว่าตัวบทจะไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์นะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้มันทำได้ดีตรงที่มันทำให้คนดูอินกับ moment นั้นๆนะครับคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้สนใจตัวโครงเรื่องในภาพรวมเท่าไหร่เพราะว่าเรามัวแต่ไปลุ้นมัวแต่ไประทึกกับฉากที่อยู่ตรงหน้าเราครับทำให้เราลืมคิดไปเลยว่าเฮ้ยจริงๆหนังเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เลยนะแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกลุ้นรู้สึกตื่นเต้นไปกับตัวละครได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนลืมไปเลยว่าเอออันนี้มันเป็นหนังที่เดินเรื่องเป็นเส้นตรงมากเลยนะอะไรเงี้ยมามองในส่วนของการแสดงนะครับผมมองว่าหนังเรื่องนี้เน้นๆเลยอยู่ที่โจเซฟ กอร์ดอนเลวิตอยู่คนเดียวเลยคือแบกหนังไว้ทั้งเรื่องเลยครับพูดง่ายๆทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยตรงที่ผู้ชายคนนี้หมายถึงตัวจริงอะนะ มันเป็นคนฝรั่งเศสถูกปะแต่ว่าโจเซฟกอร์ดอนเลวิตเนี่ยเป็นคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการดัดแปลง accent อะไรกันนิดหน่อย ซึ่งตอนดูตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แต่พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็รู้สึกเฉยๆครับ มันเหมือนกับเออมันก็ชินไปเอง ก็เรียกว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับสำหรับตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเรื่องเนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีอะไรเด่นให้น่าจดจำเท่าไหร่ แต่ว่าทำออกมาได้ผ่านนะครับ คือผ่านมาตรฐานหนังระดับนี้แน่นอน ที่สำคัญหนังเรื่องนี้ใช้ภาษาฝรั่งเศสเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครพูดฝรั่งเศสได้เนี่ยผมว่าก็น่าจะ enjoy มากกว่าคนทั่วไปนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าพากย์ไทยเขาพากย์ทับหรือเปล่านะครับ ในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับ ผมก็อยากจะเน้นหลักๆเลยก็คืองานทางด้านภาพครับ คือ ซี จี ไอ ของหนังเรื่อง The Walk เนี่ยผมมองว่าไร้ที่ติเลยนะ คือมันทำออกมาได้เนียนเกือบทุกฉากเลย คือมันมันทำให้เราอินได้มากๆเลยครับ นอกจากนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่องนี้ในระบบ IMAX ทรี ดี นะครับ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่าถ้าสามารถเนี่ยให้ทุกคนไปดูในระบบสามมิตินะครับ เพราะว่า หนึ่ง หนังเรื่องนี้มีการถ่ายทำมุมกล้องอะไรต่างๆเนี่ยจากมุมสูงค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่พระเอกของเราเนี่ยไปไต่ลวดบนตึก World Trade Center นะครับ เราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังมองจากยอดตึกลงไปหาพื้นจริงๆอะครับ คือถ้าเกิดใครกลัวความสูงเหมือนผมเนี่ยก็จะแบบดูแล้วอาจจะขาสั่นได้เลยครับ คือตอนดูเนี่ยผมรู้สึกขนลุกเลยนะ นอกจากนี้หนังเรื่องนี้มันยังมีฉากหลายๆฉากเลยนะครับที่แบบมีของพุ่งใส่หน้าคนดู ซึ่งสามมิติเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ จนผมลืมตัวหลบไปประมาณ สองสาม ครั้งเลยครับ คือเหมือนกับว่าผมไม่ได้ตั้งใจว่าหนังเรื่องนี้มันจะมาออกมาแกล้งคนดูอะไรเงี้ย คือดูจากสไตล์หนังแล้วมันไม่ใช่ไง แต่ปรากฏว่ามันมีหลายฉากมากเลยนะครับที่แบบมันฟุบแล้วแบบผมแบบเหมือน reaction กระทันหันอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ในส่วนของซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่ามีการเลือกใช้เพลงยุคเก่ามาประกอบค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเพลงแนว เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยก็น่าจะชอบใจกันแหละครับ ส่วนผมแล้วเนี่ยเฉยๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบฟังเพลงเก่าๆเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ทำให้เออดูแล้วสนุกดีนะครับ สรุปแล้วในภาพรวมหนังเรื่อง The Walk นะครับ เป็นหนังชีวประวัติที่เรียกว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ งานทางด้านภาพเนี่ยเรียกว่าดีเกินหน้าเกินตามากๆ สามมิติเรียกว่าเทพโคตรๆแนะนำให้ทุกคนไปดูนะครับ ส่วนของบทเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรหวือหวา นอกจากนี้ยังดูแบบเป็นตอนๆมากเกินไปหน่อยนะครับ เพราะเหมือนกับว่ามันแบ่งออกเป็นช่วงชัดเจนมาก ก็เรียกว่าไม่ค่อย smooth อะนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกทุกคนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไปดูในโรงแบบตั๋วราคาเต็มเนี่ยไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับผม ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย